สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับตัวเลือกชื่อครูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ตัวเลือกชื่อครูก็จะต้องแก้ในโค้ดนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ตัวเลือกมาอยู่บนชีตแทนนะครับตอนนี้นะครับ เจ้าของโปรเจกต์เนี้ยเขาได้เพิ่ม ชีตชื่อว่า Teacher แล้วก็เขาต้องการ list นะครับรายการชื่อครูตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถแก้ไขรายชื่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลรายชื่อของครูจากชีตมาแสดงในนี้นะครับ แทนการแก้ไขผ่านโค้ดนะครับ ก็เราก็ต้องแก้ไขในโค้ดก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เตรียมชื่อครูนะครับ ในนี้นะครับ สมมติว่า ผม พิมพ์หัวตารางว่ารายชื่อ ครู โอเคนะครับ รายชื่อครูแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลบออกนะครับ แล้วตรงนี้เราก็รายการรายชื่อครูลงไปนะครับ สมมติว่าครู คนที่ 1ผมทำแบบนี้เลยนะครับ ครูคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 เอาสัก 10 คนนะครับ ผมขออนุญาตไม่ใช้ชื่อนะครับ ถ้าผมใช้ชื่ออาจจะไปติดปัญหาเกี่ยวกับ ของ Google อะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ใช้ชื่อครูคนที่ 1 เวลาใช้งานจริงเราก็ใส่ ชื่อครูลงไปนะครับ เราจะเอาชื่อครูตรงนี้มาแทนที่นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราไปดูหลังบ้านก่อนนะครับ ว่าหลังบ้านของเรามีการเข้าถึงชีตหรือยังนะครับ โอเคครับ เราเอาง่ายๆเลยครับ ผมก็อยาก เข้าถึงชีตนะครับ ผมประกาศตัวแปรแบบ global เลยนะครับ เอาตรงนี้เลยผม enter ลงมาครับ ผมก็ประกาศตัวแปรนะครับ เราจะสร้างตัวแปรใช้ const ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ตัวไหนก็ได้ ผมเห็นข้างบนใช้ const แล้วเพื่อเป็นระเบียบนะครับ ไม่ให้ดูแล้วมันสเปะสปะก็ใช้ const จริงๆนะครับ มันก็มีความหมายนะครับ const ก็อีกแบบหนึ่ง var ก็อีกแบบหนึ่ง let ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลของเรา ก็จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ ดึงมาปุ๊บแล้วก็เราจะนำไปใช้งาน ผมก็ใช้ const ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ เข้าถึงชีตนะครับ ผมจะประกาศตัวแปรยาวเลยนะครับ เผื่อว่าท่าน มือใหม่นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ง่ายนะครับ ผมจะไม่แยกตัวแปรนะครับ จริงๆ ถ้าเราแยกตัวแปรเราสามารถที่จะย่อยไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ แต่รอบนี้ผมจะประกาศตัวแปรแล้วก็ยาวไปเลย ถ้าใครจะไปใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถก๊อปตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ เราตั้งชื่อเป็น teacher list เนาะ teacher แล้วก็ list นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ พิมพ์เท่ากับ ผมตั้งชื่อเป็น teacher list แบบนี้นะครับ ตัว L ใหญ่นะครับ เท่ากับผมเข้าถึงชีตก่อนครับ spreadsheet app นะครับ spreadsheet app เอาตัวนี้เลยครับ dot แล้วก็เข้าถึงตอนนี้ก็คือเราเรียกใช้ แอปของ spreadsheet แล้วก็เราเข้าถึงชีตโดยไม่ต้องอ้างอิงนะครับ โดยไม่ต้องอ้างอิง ID นะครับ เราก็ get จริงๆ การเข้าถึงชีตเราสามารถเข้าถึงได้หลายแบบนะครับ และตรงนี้นะครับ get ตรงนี้เราก็สามารถ get ได้ get active อย่างเดียวก็ได้นะครับ get active แล้วก็ get active spreadsheet ก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตเลือก get active spreadsheet แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ยังไม่สิ้นสุดนะครับ เราตอนนี้เราแค่เปิด active spreadsheet ก็คือ โค้ดนี้อยู่ใน Google Sheet อันไหนก็คือจะเปิด ชีตนั้นเลยนะครับ เป็นการเข้าถึงชีตเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าถึงชีตที่มีชื่อว่า Teacher งั้นผมก็จะดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะคัดลอกชื่อชีตครับ กด Copy นะครับ แล้วก็ ใส่จุดลงไปครับด้านหลัง get sheet by name มีไหมครับ get sheet by name ตรงนี้นะครับ get sheet by name มันจะมี get sheet name ตัวหนึ่งครับ get sheet by name อีกตัวหนึ่ง get sheet by name ก็คือเป็นการเข้าถึงชีตนะครับ แต่ถ้าเป็น get sheet name ก็คือเป็นการดึงชื่อของชีตนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะเข้าถึงชีตก็คือ get sheet by name แล้วก็เราใส่เครื่องหมายคำพูด แล้วก็วางข้อความที่เราคัดลอกก็คือชื่อชีตนั่นเอง ชื่อชีตตรงนี้นะครับ ผมก็วางลงไปในเครื่องหมายคำพูดนะครับ จากนั้นเราก็ต่อไปนะครับ get หลังจากเราเข้าถึงชีตเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าถึง ข้อมูลนะครับ เราก็ get range นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมจะเอาแบบ ข้อมูลในชีตนี้มีข้อมูลอะไรบ้างก็คือจะเอาทั้งหมดเลยนะครับ จะดึงข้อมูลทั้งหมดเลย ในนี้มีการเพิ่มมีการอะไรก็เราจะเอาทั้งหมดเลยก็จะใช้ get data range นะครับ get data range ผมพิมพ์ get d ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดปิดไม่ต้องระบุนะครับ แต่ถ้าเรา ระบุเป็น get data range เราสามารถระบุได้หลายแบบอีกครับ ไม่ว่าจะเป็น A1 ถึง A เหมือนกับตอนที่เราระบุในนี้ ระบุในรูปแบบของเดี๋ยวผมจะ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้เนาะ แต่ว่าผมจะลองทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ dot get range ถ้าใช้ get range แบบนี้เราสามารถระบุได้หลายแบบนะครับ เช่นเราระบุว่า A1 ก็คือเราเอาเฉพาะ เอาเฉพาะนี่ชื่อรายชื่อครูตรงนี้เราเข้าถึง A1 เวลาเราคลิกปุ๊บเราจะเห็นว่าเป็น A1 ตรงนี้เนาะ หรือว่าถ้าเราระบุแบบนี้นะครับ ใส่เครื่องหมาย colon หรือว่า 2 จุด แล้วก็ A1 ถึง A ก็คือเราเริ่มตั้งแต่ A1 จนถึง A ก็คือไม่สิ้นสุดนะครับ คอลัมน์ A เนี่ยมีกี่แถวก็เอาทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าตอนที่เราคลุมทั้งหมดเลยเห็นไหม หรือว่าเราจะกำหนด A1 ถึง A14 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหน A1 ถึง B ถึง C ถึง D ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าเราจะระบุเป็นแบบ <coughs> แถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 1 นับไปกี่แถว สมมติว่านับไป 10 แถว โอเค เราใส่คอมมาเนาะ นับไป 10 แถว แต่ว่าต้องการแค่ 1 คอลัมน์ประมาณนี้นะครับ ก็แบบนี้ก็สามารถระบุได้เหมือนกัน เขามีคำอธิบายอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะเข้าถึง A1 แล้วก็ใช้แบบ get region ก็ได้นะครับแต่ว่าของรอบนี้ผมต้องการเข้าถึงแบบเอาทั้งหมดเลย ในนี้ มีกี่แถว มีข้อมูลกี่แถว กี่คอลัมน์ก็เอามาทั้งหมดเลย ผมจะใช้ get data range นะครับ ผมได้บอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่อะไรในวงเล็บนะครับ จากนั้นก็ใส่จุดลงไปนะครับ ตอนนี้เราได้แค่ข้อมูลที่มีrange ก็คือช่วงที่มีข้อมูลนะครับ และทีนี้นะครับ เราก็จะเอาข้อมูลที่อยู่ในช่วงนั้นนะครับเราก็ พิมพ์จุดลงไปแล้วก็ get มันจะมี 2 รูปแบบครับ เป็น get value กับ get display value นะครับ ก็สามารถเลือกได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ถ้าเป็น get value ก็คือจะได้ค่าของเขามาเลย ถ้าเป็นตัวเลขก็จะได้ค่ามาเป็นตัวเลข ถ้าเป็นวันที่ก็จะได้ค่ามาเป็นวันที่ ถ้าข้อความก็จะได้ค่ามาเป็นข้อความ แต่ถ้าเราใช้ get display value นะครับ ถ้าวันที่ก็เราแสดงผลยังไงในชีตก็จะมา เป็นข้อความอย่างนั้นแหละ ก็คือเราจะได้มาเป็นข้อความ ถ้า การแสดงผลในชีตเป็นตัวเลขก็จะได้มาเป็นข้อความ แต่ว่าเป็นข้อความเลข 1 เลข 2 อะไรแบบนี้นะครับ เป็นก็คือเป็น string ไม่ใช่เป็นข้อความแบบ ตัวอะไรอะ <laughs> แต่ว่าเป็น string นะครับ เป็นรูปแบบ string นั่นเอง อันนี้ผมจะใช้ get value แล้วกันนะครับ get value ที่มี s นะครับ ก็เลือกได้ครับ get values ที่มี s เนื่องจากว่าช่วงที่เราใช้ก็คือมีหลายช่วงนะครับ ถ้าผมไม่เติม s ก็จะได้แค่ ช่วง ช่องแรกเท่านั้นนะครับ สมมติว่าเรากำหนดทั้งหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่เติม s ตรงนี้ก็จะได้แค่ช่วงแรกช่วงเดียว แค่นี้ครับจบแล้วเราเข้าถึงชีตเราเข้าถึงข้อมูลนะครับ เราเข้าถึงชีตตัวนี้เนาะ ไฟล์ชีตเราเข้าถึงชีตชื่อ teacher แล้วก็เข้าถึงช่วงข้อมูลแล้วก็ได้รับข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ ก็กดเซฟไปนะครับ ทีนี้ผมต้องการดูว่า ผมได้ข้อมูลมาจริงไหม ผมก็จะคอนโซลดูครับผมก็จะคอนโซลดู ก็ลองผมพิมพ์คอนโซลตรงนี้เลยครับ console.log แล้วก็ เอา คำว่า teacher list ตรงนี้นะครับ มาวางในนี้นะครับ แล้วก็ผมจะลองสั่ง run do get นะครับ ถ้าผมจะ run do get ตรงนี้ เนื่องจากว่า ก่อนที่จะ run do get เขาต้องอ่านก่อนตรงนี้ เขาก็จะมีคอนโซลก่อนนะครับ ก็จะแสดงคอนโซล ผมเลือก do get อยู่แล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ดูว่าข้อมูลในชีตตอนนี้เราได้ไหมนะครับ ได้มาไหม ก็กดดูครับ นี่เห็นไหม เขามาแบบนี้ครับ นี่รายชื่อครูอะไรประมาณนี้เลยนะครับ แสดงว่าข้อมูลตรงนี้เราได้แล้วนะครับ แต่ว่าผม ไม่อยากเอาตัวนี้นะครับ เราก็สามารถตัดออกได้ ซึ่งเราสามารถตัดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะไปตัดที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ ถ้าเราจะตัดตรงนี้เลยเราก็ใส่ dot ผมจะสไลด์นะครับ s slice ตรงนี้นะครับ สไลด์1จริงๆคำสั่งสไลด์เนี่ยเราสามารถครอบตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเรากำหนดแค่ค่าเดียวคือเขาจะตัดด้านหน้าออกนะครับ แต่ถ้าเราใส่2ค่าก็จะตัดหน้าจะตัด แล้วก็จะเอา กี่แถวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการครอบเอานะครับ ผมตัดเหลือเป็นสไลด์1แบบนี้นะครับ ก็กดเซฟแล้วก็ลองเรียกใช้อีกครั้งหนึ่ง ลองดูว่า หัวตารางหายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีเฉพาะชื่อครูนะ แล้วก็มาเป็นแบบนี้เป็นแบบ array 2 มิตินะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีก้ามปูซ้อน 2 อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น array 2 มิติ เนื่องจากว่าข้อมูลของเรา อยู่เป็นแนวตั้งแบบนี้ แต่ถ้าข้อมูลของเราเป็นแนวนอน แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าข้อมูลของเราเป็นแบบนี้ผมลบออกเนาะ <coughs> มันก็จะมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมาอีกแบบหนึ่ง ลองเรียกใช้ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะมาแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะคั่นด้วยคอมมานะครับ ก็จะแตกต่างกัน โอเคครับ นี้ผมจะ back ใช้แบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ข้อมูลของเราได้มาแล้วนะครับ ผมตัดหัวตารางเรียบร้อย ทีนี้นะครับ ผมจะลบคอนโซลออก ทราบแล้วว่าได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ จากนั้น ผมจะ เอาข้อมูลนี้ไปแสดงในนี้ จะต้องทำยังไงครับ โอเคครับ เราก็ไปหา select ชุดนี้นะครับ เราไปหาโค้ด select ชุดนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ท่านต้องสังเกตดูก่อนนะครับว่าตรงนี้ผมใช้ create template from file นะครับ ผมใช้ create template from file ถ้าใช้ create template นะครับ ก็สามารถใช้แบบผมได้ แต่ถ้าใครใช้ ไม่ใช่ template จะใช้แบบผมไม่ได้นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำแบบง่ายๆนะครับ มาตรงนี้นะครับใน index นะครับ ใน index ตรงนี้เราก็ไปหาโค้ดส่วนที่เป็น select ชุดนี้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมได้เลื่อนมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลือกนะครับ เป็นเลือกครูตรงนี้ แล้วก็ ที่เป็น value ครูสมศรีก็ครูสมศรีตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ เลือกครูแล้วก็ครูสมศรีอะไรแบบนี้นะครับ ใช่เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะแปลงนะครับ โดยการเอาตัวแปรตัวนี้ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่ แล้วก็เอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็ จะ อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับอ่ะผมปิดไปก่อน ผมจะเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมก็ enter ลงมา ส่วน ตรงที่ปิด อ่ะผมลองบันทึกดูก่อนครับว่าตรงนี้ที่ผมปิดมันหายไปไหม ลอง refresh ดูครับ ตอนนี้ผมยังไม่เพิ่มเนาะ ผมแค่ปิดตัวที่ผม จริงๆก็ลบออกได้แหละ นะครับ แต่ว่าอยาก ให้ดูก่อนว่าตอนนี้ที่ผมปิดมันก็หายไปแล้วตรงนี้ไม่แสดงแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมจะดึง ข้อมูลที่อยู่ใน Teacher List ตรงนี้มาแสดงตรงนี้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าผมได้บอกแล้วนะครับ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับ ใน do get ตรงนี้นะครับ เราต้อง return มาเป็น template เท่านั้นนะครับ template เท่านั้น โอเคนะครับ ผมก็ enter ลงมาเนาะ ให้ห่างนิดนึงเพื่อที่จะได้ เห็นได้ชัดนะครับ ผมก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าคำถามแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมใช้ ตัวนี้นะครับ ก๊อปตัวนี้เลยครับ Copy แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เราได้ข้อมูลมาแล้ว ผมก็จะดึงมาวางตรงนี้เลยนะครับ teacher list แล้วก็ใส่ dot ลงไป for ตัวพิมพ์ ตัว e ใหญ่ครับ for each ผมจะใช้ for each เลยนะครับ แล้วก็ ใน for each หลัง for each ตรงนี้เราก็ต้องใส่วงเล็บนะครับก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการ ลูปข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ใน teacher list ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในนี้เราต้องการทำอะไรเราก็ใส่ตัวแปรก่อน เราตั้งชื่อตัวแปรก่อน ตั้งชื่อว่า teacher สมมติว่า ตัวแปรผมเป็น teacher ครับ ผมจะใช้แบบ arrow function สั้นๆนะครับ ผมก็ใช้ เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปีกกาเปิดปิดแบบนี้ครับ อันนี้เป็นรูปแบบของมันนะครับ และตรงนี้นะครับเราจะใส่อะไรก็เราใส่ในปีกกาตรงนี้ แต่ว่าผมขออนุญาต enter ลงข้างล่างก่อน แต่ว่าก่อน enter นะครับ เดี๋ยวผมลืม ผมจะใส่คู่อันนี้ ให้อยู่ด้านหลังนะครับ ใส่เครื่องหมายคำถามแล้วก็มากกว่าแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการ enter ลงไปนะครับ เราต้อง ทำยังไงครับ ตอนนี้นะครับผมไม่ได้ enter ลงไปเนาะ เดี๋ยวผมจะ enter ลงไป ผมก็ต้องเติมตัวนี้ด้านหลังด้วย แล้วก็เติมตัวนี้ด้านหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ตรงวงเล็บปีกกาเปิดปิดตรงนี้นะครับ ผมก็ enter ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำสั่งนี้จะเริ่มตรงนี้แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็แถวเนี้ยผม enter ลงไปแล้วนะครับ ผมก็ ต้องใส่คู่ตามที่ผมบอกครับ ผมต้องปิดตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมก็ต้องเปิดตัวนี้ใหม่นะครับ ผม เว้นวรรคนิดนึงเพื่อที่จะให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ โอเคครับ คำสั่งผมเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้ แล้วทีนี้ระหว่างตรงนี้เราก็จะมาสร้างชุดนี้กันนะครับ สร้างชุด Option กันนะครับ โดยอ้างอิงตัว Teacher ตรงนี้นะครับ เป็นตัวแปรที่เราต้องการ รายชื่อครูจะอยู่ใน Teacher ตรงนี้นะครับ ผมก็ ใส่ตัวนี้เลยครับ นี่ Option ผมก๊อปมาตัวหนึ่งครับ ก๊อปมาเลยครับ Copy แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เราก็ต้องการรูปแบบนี้ ก๊อปมาแค่ชุดเดียวพอครับ จากนั้นตรง value ตรงนี้เราก็จะเอาชื่อครูมาใส่ ตรงนี้เราก็จะเอาชื่อครูมาใส่นะครับ เราก็มาทำแบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ลบออก ใน value นะครับ เราจะใส่ชื่อครูเนาะ แต่ว่าเราต้องใส่ในรูปแบบนี้ โดยที่อ้างอิง teacher ครับ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า คำถาม ตกใจเท่ากับ แล้วก็ เอาชื่อครูตรงนี้ เอา teacher เนี่ยมาวางครับ วาง ยังไม่เสร็จครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ก๊อปมาวางได้เลยตรงนี้นะครับ teacher ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็ คัดลอกเลยครับ Copy มาแทนที่คำว่าครูสมศรีครับ วางเลยครับ เซฟครับ และทีนี้เรามาดูผลงานกันครับว่า ได้หรือไม่ได้ เรามาดูผลงานกันครับว่าได้หรือไม่ได้ โอเคครับ ลอง refresh ดู มี error ไหม เดี๋ยวเรา รอดูสักพักหนึ่งนะครับโหลดเสร็จแล้วครับ ลองกดดูครับ มาแล้วครับง่ายๆครับ สั้นๆ ง่ายๆ มาเลยนะครับ สมมติว่าผมเพิ่มในชีตนะครับ ผมเพิ่มเป็นครู 11 12 3 4 15 และผม refresh ตรงนี้ครับ แน่ ลองดูก่อนครับ ว่าตรงนี้เพิ่มจริงไหม ลองดูครับ เพิ่มแล้วครับ ทีนี้เราสามารถเพิ่มและลบ ในนี้ได้เลยครับ กด refresh อีกรอบหนึ่งครับ ได้มาแล้วเราต้องลองดูครับว่าได้จริงไหม ถ้าไม่ได้ ก็คอมเมนต์มาเลยครับ ก็ผมทำได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ลองตรวจสอบดูอีกรอบหนึ่งครับ ที่ผมใส่ก็คือ ผมใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้นะครับ แทนที่ที่ผมปิดเนี่ย ตรงนี้ผมลบออกได้เลยครับ ผมใส่เครื่องหมายน้อยกว่าคำถาม แล้วก็ผมคัดลอกชื่อ ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อตัวแปรที่ผมประกาศตัวแปร ซึ่งผมได้หลอกดูแล้วว่าค่ามันมานะครับ แล้วผม ตามหลังด้วย dot for each นะครับ ผมก็ loop โดยใช้วิธีการ for each ก็คือมีข้อมูลเท่าไหร่ก็ เอามาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งตัวแปรใหม่ตรงนี้คือตั้งชื่อ teacher นะครับ ถ้าตรงนี้เราตั้งชื่ออื่น ตรงนี้เราก็ต้องอ้างอิงตามนั้นเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้ teacher นะครับ แต่ตอนนี้ของผมนะครับ ข้อมูลมีแค่คอลัมน์เดียว แต่ถ้าเป็น 2 คอลัมน์ 3 คอลัมน์ เราก็ต้องอ้างอิงแบบ array ด้วย สมมติว่า เราต้องการ array ไหนนะครับ ต้องการคอลัมน์ที่เท่าไหร่ เราก็อ้างอิงแบบ array อันนี้เป็น array 0 array 1 array 2 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ผมใช้แค่ คอลัมน์เดียวก็ไม่ต้องอ้างอิงแบบ array นะครับ ก็คือ teacher ไปเลยนะครับ teacher แบบนี้ไปเลย ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ